ดูหน่อยสิคะ อุ้ยคุณพ่อ
มันราคาหลักล้าน เพราะฉะนั้นเราต้องตอบแทนเขาอีหนูไปเอาเงินมาสักแสนไปลูกไป
อะไร
100,000
เออ เอามาให้เขาไปตั้งเนื้อตั้งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ฉันขออะไรสักอย่างหนึ่งเด้อไปเลยมึงไปเลย
อะไร
มึงเอาเงินมึงคืนไปเลย
เอ้า เออ
แม่งมาหาถือต่อกู
ใช่ไอ้นี่มึงโกงกูไหนมึงว่าของปลอม
ดีนะกูมาเจอตัวจริงรู้ทัน
เอ้า
ของแท้
แกมีอะไรไอ้ป้อ
ผมเป็นคนเก็บสร้อยเส้นนี้ได้ครับผม
อ้าว
กำไรเนี่ย ผมเป็นคนเก็บได้
แกเป็นคนเก็บได้จริงๆนะ
ถูกต้อง
แน่ใจใช่ไหม
มึงขี้โกงกูไอ้ห่า
แน่ใจใช่ไหมว่าเก็บได้เนี่ย
เก็บได้จ้ะ
เอาวางเลย
ค่ะคุณพ่อ
อีหนูดูสิลูก
เดี๋ยวว่างขอดูก่อนนะคะ เอ๊ะ
มันยังอยู่ครบถ้วนไหม
ว้าย
โอ๊ย
ตายคุณพ่อ
เป็นอะไรลูก
เพชรมันหายไป5 เม็ดค่ะคุณพ่อทำยังไงดีคะ
เพชรหาย5 เม็ด
ใช่
นี่กระรัดนี่5 เม็ดเนี่ยมันตกเม็ดละหมื่นเชียวนะ
เม็ดละหมื่นเลยเหรอคะ
5 เม็ดมันก็ 50,000 นี่ของเสียหาย
5 เม็ด 50,000
ของอาจจะถูกยักยอกอีหนู
ทำยังไงดีคะ
เรียกตำรวจลูก
ตำรวจตำรวจคะ
เดี๋ยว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 อีเวิร์ง
วาง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาเงินคืนมาเลยมึงเอาเงินกูคืนมาเลย
ไอ้มันชื่ออีเวิร์ อะไร
เอามาฉันไม่ได้เก็บได้
อ้าว
ไอ้นี่เก็บได้
เอาครับ
สรุปว่าแกไม่ได้เก็บได้ใช่ไหม
ไม่ได้เก็บดอก
เออแล้วไปแล้ว หว่างเอ้ย
หายไปไง 5 เม็ดวะน่ะ
หา
พูดไปแล้วน่ะเราเป็นคนรวยนะลูกเนาะเราอย่าใจแคบขนาดนั้นเลยลูก
จริงค่ะคุณพ่อ
เงินทองเราเนี่ยโอ้โหใช้ยันชาติหน้าก็ไม่หมดลูก
4-5 หมื่นเนี่ยเป็นเศษเล็กเศษน้อยของคุณพ่อเองค่ะ
ไปให้ช่างก็ซ่อมวันเดียวก็เสร็จ
จริงด้วยค่ะคุณพ่อ
อีหนูเดี๋ยวเรื่องนี้ไม่เป็นไร